หน้าเหมือนโกรธใครมา ทำไมหน้าบึ้ง ทำไมหน้าดุ ใครโดนทักแบบนี้บ้าง วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ ปกตินะคะ การแสดงออกทางอารมณ์ นอกจากปัจจัยที่มาจากภายในของเราแล้วนะคะ กล้ามเนื้อบนใบหน้าก็มีผลกับการแสดงออกทางด้านอารมณ์เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นบางคนนะคะ มีกล้ามเนื้อคางที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆ จะทำให้คางของเรานี่ม้วนขึ้นนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ จะทำให้เขาดูหน้าดุหน้าบึ้ง หรือแม้กระทั่งคนไหนที่มีกล้ามเนื้อตรงบริเวณมุมปากตรงนี้ หดตัวที่แข็งแรงนะคะ จะทำให้ปากคว่ำเพราะฉะนั้นนะคะ กล้ามเนื้อบนบริเวณใบหน้า มีผลต่อการแสดงอารมณ์ของเราด้วยค่ะ การแก้ไขอารมณ์บนใบหน้าที่เกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อบนบริเวณใบหน้านะคะ สามารถแก้ไขได้ด้วย 2 วิธีนี้ค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ การใช้โบท็อกซ์หรือสาร botulinum toxin นะคะ เป็นสารที่ทำหน้าที่ในการคลายกล้ามเนื้อค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถฉีดโบท็อกซ์เข้าไปตรงบริเวณกล้ามเนื้อที่บริเวณคาง หรือกล้ามเนื้อรอบๆปากได้ค่ะ จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณคาง และกล้ามเนื้อบริเวณปากเกิดการคลายทำให้มีการแสดงออกของกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นได้ค่ะ วิธีที่2นะคะคือการใช้ฟิลเลอร์หรือสาร hyaluronic acid นะคะ หลายๆ คนรู้กันดีอยู่แล้วค่ะว่าฟิลเลอร์มีหน้าที่ในการเติมเต็ม มีร่องตรงไหนเราก็เติมเต็มตรงบริเวณนั้น แต่ฟิลเลอร์ยังสามารถคลายกล้ามเนื้อบริเวณคาง รวมไปถึงคลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆดวงตาได้ด้วยค่ะ ปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการคลายกล้ามเนื้อด้วยการวางฟิลเลอร์นะคะ คือเทคนิคค่ะ การที่เราจะสามารถคลายกล้ามเนื้อด้วยฟิลเลอร์ได้อะค่ะ จะอยู่ที่ว่าคุณหมอสามารถวางฟิลเลอร์เพื่อกดกล้ามเนื้อ หรือเพื่อคลายกล้ามเนื้อได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การวางฟิลเลอร์นะคะ จะไม่ได้ช่วยในเรื่องของแค่การเติมเต็มอย่างเดียวค่ะ หากเราวางฟิลเลอร์บนชั้นกล้ามเนื้อ หรือใต้กล้ามเนื้อ เราจะสามารถคลายกล้ามเนื้อรอบๆปาก คลายกล้ามเนื้อรอบๆดวงตาได้ด้วยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่โดนทักว่าหน้าทำไมดุจังทำไมหน้าบึ้งจังทำไมปากคว่ำจังนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ การวางฟิลเลอร์นะคะ ไม่ใช่จะใช้แค่ศิลปะในการวางเท่านั้นนะคะ ยังอาศัยองค์ความรู้ยังอาศัยกายวิภาคบนหน้าของเราในการเติมฟิลเลอร์ด้วยค่ะ